สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวตัวพัดลมตั้งโต๊ะนะคะ ตัวนี้นะคะจะ body สวยมากนะคะ เนี่ยพลาสติกค่อนข้างจะแข็งแรง นี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ body จะเป็นสีขาวนะคะ ตะแกรงหน้าเป็นสีดำนะคะ ใบพัดสีดำเป็นพลาสติกทั้งตัวนะคะ มีสวิตช์ปิดเปิดนะคะ ปรับ speed ได้ 1 2 3 นะคะ ส่วนตัวนี้จะแสดงถึงการให้มันหมุนได้นะคะ เราจะมาลองพัดลมให้ดูกันนะคะ ตัวนี้สามารถปรับขึ้นลงได้นะคะ ปรับหัวได้นะคะ ให้มันหมุนได้นะคะ ก็ลองนะคะ อันนี้คือ speed ที่1นะคะ นี่คือ speed ที่2น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้คือ speed ที่3นะคะ น่ารักมากค่ะ ก็อันนี้หมุนได้นะคะ ปรับไปที่ตรงนี้ก็คือ ปรับไปที่ตรงนี้ก็คือจะหมุนได้ 90 วัตต์นะคะ นี่หมุนแล้วนะคะ สามารถทำให้แบบไม่หมุนก็ได้หรือจะหมุนก็ได้นะคะ นี่หมุนแล้วนะคะ กระทัดรัดมากค่ะ ใช้กับพื้นที่ที่แบบ ในพื้นที่ที่แบบค่อนข้างจำกัดนะคะ เราอยากแบบเอามาตั้งโต๊ะแบบพัดที่หน้าเราอย่างเงี้ยก็สะดวกมากนะคะ เคลื่อนย้ายได้หรือค่ะ ตัวนี้ก็ให้กำลังไฟอยู่ที่ 90 วัตต์นะคะ 220 โวลต์นะคะ สามารถเสียบปลั๊กไฟบ้านได้เลยนะคะค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้ รีวิวพัดลมตัวใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ